โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Line Rangers นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมได้ได้เวลานะครับมารีวิวเจ้านาฬิกาปู่ให้ทุกคนดูกันในร่างเก้าดาวหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมตามชื่อคลิปเลย ก็รับผมเจ้านาฬิกาปุ่มปู่นะครับผมที่ผมหยิบมารีวิววันนี้เนี่ยเพราะว่ามันเนี่ยมีโอกาสนะครับผมมีโอกาสที่จะมาในแสงมืดเก่าคู่กับเจ้าพิชเชอร์นะครับผม ก็เรียกว่ามีโอกาสเป็นไปได้ถึงก่อนหน้านี้นาฬิกาปู่จะเคยมาในแสงมืดเก่ามาแล้วด้วยนะครับผมในก่อนหน้านี้นะครับผมในช่วง ในช่วงทั้งแสงมืดยอดนิยมหรือว่าช่วงเซตแสงมืดเก่านะครับผมมันก็เคยมานะครับผม แต่ผมก็จำไม่ได้มันลงรอบไหนนะแต่รู้สึกว่ามันเคยมานะซึ่งรอบนี้ก็มีโอกาสที่มันจะมาคู่กับมืดเก่าที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสที่จะมาคู่เจ้าพิชเชอร์คือตอนเนี้ยเรารู้แล้ว มืดเก่าอ่ะ ยังไงก็พิชเชอร์ไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวแรกแต่อีกตัวล่ะ อีกตัวล่ะจะเป็นตัวอะไรซึ่งวันนี้ มันเป็นหนึ่งในสี่ตัวนะครับผมที่จะเป็นโอกาสที่ที่จะมีโอกาสออกมานะครับผมอีกตัวหนึ่งที่มาคู่กับพิชเชอร์ก็คือเจ้านาฬิกาปู ซึ่งก็ได้ มารีวิวนะครับได้เวลามารีวิวให้ทุกคนดูด้วยว่าตอนนี้นาฬิกาปูเนี่ยมันแข็งแกร่งขนาดไหนในร่างเก้าดาวหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับผมก็คือเก้าดาวบวกหนึ่ง ก็มาดูกันเลยนะครับผมสำหรับเจ้านาฬิกาปู นาฬิกาปูนะครับผมเป็นตัวชน สายพลังธาตุมืดนะครับผม โดยตัวมันนะครับผมมีค่าพลังโจมตีไกลที่ เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับในร่างเก้าดาวหนึ่งร้อยหกสิบห้าพลังชีวิตอยู่ที่สิบล้านความเร็วการเคลื่อนที่อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าความเร็วการระยะโจมตีอยู่ที่แปดสิบแปดนะครับผม ซึ่งแร่นะครับผมในร่างเก้าดาวมันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมซึ่งผมติดเกียร์เน้นปล่อยตัวนะครับผมต้านให้เต็มแต่หลบไม่เต็ม ซึ่งเซตนี้ผมลองมาใช้ไปแล้วรู้สึกว่ามันใช้ดีนะครับผมนะเน้นปล่อยตัวเยอะๆปล่อยตัวมากๆนะครับผมปล่อยตัวผมประมาณสองวิกว่าๆนะครับผมแล้วก็ปล่อยตัวเร็วเน้นปล่อยตัวเยอะๆมายืนนะครับผมมา combo ตัวหนืดเนี่ยบอกเลยว่าใช้ดีมากเลยนะสำหรับเจ้า นาฬิกาปู skill หนึ่งนะครับผมเป็นการตัด heal ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ทำการ stun สร้างความเสียหาย สามพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ทะลุอมตะแต่ไม่เป็นไรเรามีทะลุอมตะจากเพื่อนในทีมอยู่นะครับผมเกียร์ผมก็เป็นโดนแน่นอนด้วยนะช่องหน้านะครับผมก็คือธนูคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์นะครับผม skill สอง เป็นการสร้าง barrier นะครับผมสร้างเกราะเลือด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ทำการ buff เคลื่อนที่ให้กับทีม หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าน่าจะเร็วเกือบ น่าจะอยู่ top top ของ top ห้าของเกมเลยแล้วกันสำหรับ buff วิ่งเร็วของมันนะครับผมความสามารถธรรมดานะครับเป็นต่อต้านการเปลี่ยนร่างนะครับผมทางด้าน hyper เป็นขัดขวางการ ขัดขวางการสร้างกองทัพนะครับผมส่วนความสามารถเก้าดาวเนี่ยผมใช้เป็นสร้างร่างโคลนนะครับผมเน้นแบบปล่อยตัวมาแบบมหาศาลนะครับผมซึ่งไปดูความสามารถของมันใน พี วี พี กันเลยดีกว่านะครับไม่ต้องรีรออะไรมากนะ ทีมนี้กันเลย หรือทีมแรก เนี่ยปล่อยนาฬิกาปูไป นี่ครับ มาเลยครับ นี่ ก็จะโดน skill ง่ายหน่อยนะเพราะว่าหลบห้าสิบ เนี่ยครับเน้นปล่อยตัวจะโดน skill ง่ายไปหน่อยเพราะว่าหลบห้าสิบนะเนี่ยจะโดนซีซีง่ายหน่อยนะแต่ว่าเน้นปล่อยตัวมาเยอะๆนะครับผมตอนนี้ครับนาฬิกาปูครับออกมาเยอะมากเลยครับ อ่า ดูครับทุกคน นี่ครับ ต้นเกมมาเนี่ยครับบวกกับสร้างร่างโคลนครับนี่ครับออกมาเยอะครับ เยอะมากครับตอนนี้ครับ นี่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเปิดมาเห็นไหมเริ่มที่จะเริ่มที่จะหนืดๆนะเพราะว่าเราปล่อยตัวมาเยอะมากนะบวกกับ combo ตัวหนืดทีมผมเนี่ยเรียกว่าเยอะมากนะถ้าพูดตรงๆก็คือเยอะมากนะครับผม นี่ผมในกราฟบวก โอ้นี่ครับ นี่ครับเป็นฝูงเลย นี่มีมีอยู่หน้าป้อมเนี่ยนะโดนสตันอยู่นี่ครับออกมาเยอะมากครับ นี่โดนหยุดเวลาเหมือนกันนะเนี่ย นี่ฝั่งตรงข้ามปล่อยตัวไม่ออกเลยนะ นี่ เรียกว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆนะอีกตัวหนึ่งสำหรับเจ้านาฬิกาปูนะใครมีนี่ปั้นได้เลยนะต่อให้เป็นแพทตัดแร่มาเนี่ย ตัวมันก็ยังอยู่ต่อนะครับสำหรับเจ้านาฬิกาปูมันจะเป็นหนึ่งในสองตัวที่ต่อให้แพทตัดแร่มามันก็อยู่ต่อก็คือเจ้ามายากลกับเจ้านาฬิกาปูสองตัวนี้จะอยู่ต่อต่อให้เมื่อแพทตัดแร่มาคนก็ยังใช้กันอยู่เพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยไม่ได้มีแค่ทาง combo แต่ว่าด้าน skill ของมันด้านความถึกของมันเนี่ยเรียกว่าระดับที่ยกนิ้วโป้งเลยว่าสุดจัดจริงๆครับ โอเค มารีหาทีมมันต่ออุ้ยทีมนี้ เห็นก็ไว้เห็นไว้เก้าดาวแม็กแล้วไม่ค่อยอยากยุ่งนะ จริงๆนะเห็นไว้เก้าดาวแม็กแล้วแบบไม่ค่อยอยากไปแบบเสวนาด้วยนะตัวมันแบบ เหมือนจะไม่เก่งแต่ก็เก่ง เหมือนจะกากแต่ก็ไม่กากประมาณนั้นครับ นะครับเจ้านาฬิกาปู่ครับปล่อยมาเยอะๆครับ เนี่ยครับ เน้นปล่อยตัวนะเจ้านาฬิกาปู่นะปล่อยตัวมาให้เยอะๆจะได้ติดคอมโบตัวหนืดนะ นี่โดนไก่ทองจิ้มรัวๆนะแต่ว่าก็ยังยืนอยู่ครับผม นี่ครับยังไม่ตายนะโดนไก่ทองแบบจิ้มรัวๆเลยนะ ตอนนี้ก็กดอมตะไปครับ อ่าเราจะเน้นเกมยื้อนะเราจะไม่เน้นเกม อันนี้เท่าไหร่นะเราจะเน้นเกมยื้อให้ทุกคนดูว่านาฬิกาปู่จะได้รู้ว่านาฬิกาปู่เนี่ยมันถึกขนาดไหนนะ เน้นเล่นเกมยื้อให้ดูว่าเนี่ยกระเด็นรัวๆแต่ไม่ตายครับ นี่ นี่ครับผมคือที่ที่เห็นมันหายหายนี่อยู่หน้าป้อมหมดเลยนะนี่โดนผลักไปอยู่หน้าป้อมนะไม่ใช่มันตายนะนี่เห็นไหมอยู่หน้าป้อมอ่ะเห็นไหมมันไม่ได้ตายนะผมมันโดนผลักไปอยู่หน้าป้อมครับ อ่า พัดกลับครับ นี่ครับนี่ครับบัฟวิ่งมาเลยครับนี่ครับวิ่งวิ่งเร็วมากครับเนี่ยไปจูบหน้าบ้านเขานะฝั่งตรงข้ามคือแบบแทบจะไม่มีโอกาสได้เล่นเลยนะครับผมเนี่ยปู่พาวิ่งมานะ โกงนะครับผมความสามารถนี้ถือว่าโกงนะความสามารถ buff วิ่งนะครับผมเพราะว่ามัน buff เร็วแล้วมันทำให้ทีมเนี่ย พากันกระจุกไปอยู่หน้าบ้านเขานะครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยดันออกไม่ได้โดนเรายัดหน้าบ้านนะ ดูทีมต่อไปกัน อ่า มีเก้าดาวเมกเยเนี่ยมันเป็นวันมันเป็นต้นลีกนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับทุกคนเป็นวันอาทิตย์ดังนั้น ก็จะเจอทีมโหดๆก็ไม่แปลกนะครับผมเพราะว่าช่วงมันเป็นช่วงแบบกระจุกของลีกนะ ก็จะเจอทีมเนี่ยเก้าดาว max เยอะแยะมหาศาลนะผมก็ไม่สามารถสู้ได้นะทีมที่แบบเก้าดาว max เยอะๆนะ ทีมนี้ใช้บาว บาวอัศวินเป็นร่างร้อยสี่สิบนะ เสียของนะใช้อย่างนี้นะเสียสล็อตพื้นที่เปล่าๆนะแค่ร้อยสี่สิบมันไม่ได้เก่งอะไรนะ มาแล้วผมในกาปู อุ้ยอุ้ยโดนอะไรอ๋อโดนผลักนึกว่าโดน skill ทีเดียวตาย ตกใจหมด อืม นึกว่าฝ่ายตรงข้ามแบบมีอัปเกรดธาตุแสงนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ว่า skill แม่นนะในทีมนู้นเนี่ยโดนแน่นอนน่าจะเยอะอยู่ครับผม กดแช่สวนไป กดครับไม่ทันครับจังหวะเมื่อกี้ตัวเรา skill กันไม่ทันนะครับผมโดนชะงักไว้ก่อนอุ้ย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  หมดเลย โดนล่อซื้อ โดนล่อซื้อหมดเลย โหนั่นน่าจะแพ้แล้วผม นี่ทีมเขาอะไรเนี่ยเกียร์อะไรเนี่ย ไม่แบบ สู้ไม่ได้เลยอ่ะเราไม่ใช่คู่มือกันเลยเกียร์ดีเหรอ อัปเกรดธาตุเหรอ อัปเกรดธาตุแสงอ่ะไม่นี่ทำไมเราแพ้ง่ายจัง เฮ้ย โดนแบบโดนถล่มหายหมดทีมเลยเกียร์เขาไม่ได้โดนแน่นอนอะไรเยอะแยะนะ เฮ้ย โกงจัดทีม ตามนั้นนะ โอเคครับมาดูกันต่อครับ นี่ครับผมนาฬิกาปูครับ นี่โอ้โดนเจสโดนเจสแสงลดหลบ skill ไปนะ อ่า โอเคครับ โดนยัดหน้าบ้านอีกแล้วอ่ะ เนี่ยเราต้องพัดก่อนแล้วก็จะแพ้นะแพ้เพราะเราจะใช้ item ก่อนนะ จังหวะนี้แช่ไปเลยครับผม ตัวเราจะมาเติม damage กันทันไหม ไม่ทัน นี่ครับผมต้องกดอมตะนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ นี่แล้วก็จะเสีย item ฟรีแล้วก็จะโดนสวนนะ นี่ครับผมเฮ้ย นี่สองเกมติดที่แพ้แพ้เพราะว่าทีมผมมันมาเติม damage ไม่ทันนะมันโดน stun ไว้หน้าบ้านนะ คือมันโดนวิ่งยัดหน้าบ้านนะครับผมทำให้ทีมผมเนี่ยเล่นกันไม่ได้นะ เนี่ยครับเจมมืดสล็อตครับโกงจริง โอ้โหแล้วเหลือแค่นาฬิกาปู่ครับนี่ครับ เหลือแค่ปู่ เหลือแค่ปู่ที่ยืนอยู่ครับตัวอื่นตายหมดแล้ว เรียบร้อยผมแพ้อีกทีมเฮ้ยแพ้สองทีมติด ได้ไง เดี๋ยวมารีวิวนาฬิกาปู่จะมายำนาฬิกาปู่ครับเอ้ยนี่เกียร์ฮะแพ้เกียร์อย่างนี้ ฮะ บอทโหดขนาดนั้นเลยเหรอที่แพ้เกียร์อย่างนี้เนี่ยนะ เฮ้ยแพ้ที่แบบไม่ได้มีโดนแน่นอนเน้นปล่อยตัวแต่สล็อตกับเจมมืดอย่างแม่น เฮ้ย เกิน เกินไป เฮ้ยแม่นเกินแค่เซตจันทานะ แค่เซตจันทาแบบรั่วๆเลยนะ เนี่ยทีมนี้นะผมโดนตัดแร่ยับอีกแน่นะโดนสล็อต stun นะคือแบบ โดนอัดหน้าบ้านตลอดเลยนะ คือทีมเราก็ไม่ใช่ว่าจะวิ่งไม่เร็วนะแต่ทีมเขาแบบวิ่งมายัดหน้าบ้านเร็วๆมากนะ ก็ความโกงของบอทเกมรับคืออย่างนี้นะผมแบบ เขาปล่อยตัวมาแล้วก็วิ่งมาจูบหน้าบ้านเราโคตรเร็วเลย แล้วทีมนี้เราอาจจะแพ้ได้อีกนะผมบอกให้นะเพราะทีมนี้เนี่ย ถ้าถ้าใครที่ดูคลิปผมบ่อยๆนะ มีรอบหนึ่งที่ผมตีทีมนี้แล้วก็แพ้ผม แล้วก็แพ้นะส่วนรอบนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะแพ้หรือชนะผม เนี่ยปู่ยังปู่ยังยืนได้นะโดนลบบัฟโดนหนอนขี้อะไรก็ยังยังยืนกันได้นะยังกระจุกกันได้นะ อุ้ยแต่โดนเพิ่มหนึ่งพันนะ โดนเพิ่มหนึ่งพันรัวๆเลยครับ งานเข้าแล้วครับ อุ้ยไม่ได้สู้ไม่ได้ จะแพ้สามทีมติดไม่ได้ครับนี่รออมตะเขาหมด ปุ้ม แพ้สามทีมติด เรียบร้อยมายำนาฬิกาปูไม่ใช่มารีวิวเฮ้ยแต่มันก็ยืนถือครับเพราะมันตายหลังเพื่อนตลอดนะ เฮ้ยมายำนาฬิกาปูก็แพ้สามทีมติดเอ้ย สงสัยผมต้อง มีการโยกย้ายเกียร์เกิดขึ้นแล้วผมว่า damage ทีมผมมันไม่พอ damage ทีมผมมันไม่พอตอนนี้เนี่ยผมแพ้สามทีมติดเลยนะ โอ้โห ไอทีมนี้เนี่ยแพ้ไม่แปลกครับ เกียร์เขาดีครับเพราะว่าผมเคยตีแพ้เขารอบก่อนนะรอบนี้ก็แพ้เหมือนกันนะแต่แพ้สามทีมติด อุ้ย เอาแล้ว นี่ไม่ใช่มาการนี่มันไม่ใช่การรีวิวนาฬิกาปู่นะนี่มันเป็นการแบบยำนาฬิกาปู่นะแต่ที่ผมต้องมีการปรับเกียร์กันหน่อยแล้วรู้สึกว่า damage ไม่พอจริง เฮ้ย ผมว่า damage ผมก็อัปเกรดธาตุหลายตัวนะนี่เป็นตัว collabo นะ แต่ damage ยังไม่พอแสดงว่าผมต้องมีการปรับตัวกันปรับ skill ปรับอะไรกันเล็กน้อยนะผมปรับโดนแน่นอนให้ตัวนู้นตัวนี้กันหน่อยละรู้สึกว่า damage ยังไม่พอก็ต้องก็ต้องปรับนะ damage ไม่พอก็ต้องปรับนะตามนั้นนะ ก็ คลิปวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวขอไปจัดทีมใหม่ด้วยนะครับดูแล้วแบบ week ก่อนเนี่ยเล่นเซตเซตนี้เล่นดีนะพอมา week นี้รู้สึกว่าเล่นไม่ได้นะน่าจะ ทีมอื่นน่าจะเริ่มปั้นตัวใหม่ๆกันแล้วนะนะครับผมก็เริ่มเริ่มสู้ไม่ได้นะเป็นต้นลีกก็แต่เจอตึงๆนะครับผมแต่ปัญหาก็คือผมแพ้สามทีมติดนะรับไม่ได้รับไม่ได้ต้องมีการปรับเล็กน้อยแล้วแต่คลิปวันนี้ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนาฬิกาปู่นะก็ใครอยากปั้นก็ปั้นได้นะตัวยังเก่งอยู่แต่ เกียร์ผมอาจยังไม่ดีนะเพราะหลบแค่ห้าสิบด้วยแต่เรื่องความถึกเนี่ยคือเห็นได้ชัดเลยว่าถึกจริงนะครับผมเพราะว่าหลบห้าสิบเนี่ยมันเหมือนไม่มีหลบนะเพราะว่า เมื่อเล่นจริงๆอ่ะแม่น skill ของแต่ละคนมันเกินห้าสิบเป็นเยอะอย่าง อย่างเจ็ดแสงนะครับผม อ่า บวกศักยภาพกับแม่นตัวมันเองก็ไปล่อไปสี่สิบห้าแล้วก็แทบจะเหลือหลบแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่าอย่างพวก buff หลบเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่เกมนี้เพราะว่ามันมีพวกล้าง buff จากบาร็อกล้าง buff ล้าง buff จากเดมอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่ง พวก buff หลบนี่มันไร้ประโยชน์นะครับมันไร้ประโยชน์นะหรือว่าจะเป็น skill ลดหลบของไมกี้ skill ลดหลบของเจ๊แสงแบบเนี้ยคือมันทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหลบไม่เหลือเลยนะครับผมทำให้ปู่เนี่ยหลบแทบไม่เหลือเลยสังเกตว่าปู่โดนเจ๊แสงเป่าตลอดนะโดนลดหลบตลอดแต่ตัวยังยืนได้นะครับผมคือตัวเหมือนหลบศูนย์เลยในทีในตอนเล่นนะครับผมแต่ว่าด้วยที่ต้านมันเต็มแล้วมันยืนอยู่นะโดน skill ทีเดียวไม่ตายก็หิวกลับมาเต็มหลอดนะครับผมบวกกับ buff เกาะเลือดของมันเองทำให้ตัวมันเนี่ยถึกมากๆตัวเลยแค่เก้าดาวร้อยห้าก็ถึกขนาดนี้ถ้าเป็นเก้าดาว max จะบอกเลยเป็นตัวที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยแต่ว่าผมต้องคงต้องรอกบก่อนนะครับผมซึ่งทีมผมเนี่ยน่าจะอยู่กับ combo ตัวหนืดไปอีกสักพักเลยถึง combo ตัดแร่มันจะโกงแค่ไหนก็เถอะนะครับผมเพราะว่า อย่างทีมที่โดนเนี่ยส่วนมากโดนตัดแร่หมดเลยนะครับผมอย่างทีมนี้ เอ่อ ก็ก็ก็โดนเพิ่มแร่หนึ่งพันนะครับผมแล้วก็ทีมนี้ก็โดนเพิ่มแร่หนึ่งพันเหมือนกันนะครับผมทีม ทีมหัวเห็ดนี้ก็ผมก็โดนเพิ่มแร่หนึ่งพันเหมือนกันนะครับผมโดนตัดแร่โดนสล็อตตัดแร่นะไม่ใช่โดนเดินทีมนี้โดนสล็อตกับเจมมืดพวกนี้ตัดแร่นะแล้วก็บาวล็อกนะ ส่วนทีมนี้ก็คือโดนเพิ่มหนึ่งพันนะครับผมก็ meta ตัดแร่นะครับผมก็ comeback กลับมาแล้วนะครับผมเรียกว่าโกงเกินโกงเกินหน้าเกินตานะครับทีมผมปล่อยตัวไม่ออกเลยเมื่อกี้นะคลิปวันนี้ไม่มีอะไรมากก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีนะครับผมก็ใครเปิดกระชากก็ขอให้โชคดีนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ